ไปไปโอดิโอ วันนี้ถ่ายซีรีส์ทุกคนดูก่อนแต่ละอีนี่อันนี้น้องถ่ายแบบว่าถ่ายเล่นๆกันที่กองไหม อืมน่ารักเท่เนอะ นางเท่อะคือแบบอยู่กับอีกคนนึงเป็นลุคนึงปายได้ทุกลุคอะได้ทุกแนวอะดูดีหมดอยู่กับธนดลก็ตะมุตะมิพออยู่กับสาวๆก็เป็นอีกลุคนึงแต่ยังไงในสายตาบุ๋มก็ยังมองน้องเป็นสาวอยู่นะทุกคนต้องขอโทษด้วยถ้าใครที่แบบ ไปขัดใจใครหรืออะไรยังไงน้องวันนี้น้องก็มาไลฟ์ คือแบบกับสาวๆน้องๆกันเพื่อนกันมาไลฟ์ให้เราดูให้หายคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย ความน่ารักของสาวๆก็มาร้องเพลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยโปรโมทเพลงพี่ปายด้วย น่ารัก ปายน่ารักปายเขาเป็นคนนิ่งมากเนาะเขาเป็นคนวางวางตัวดีอะทุกคน คือน้องน้องน้องวางตัวดีน้องไม่ได้แบบ อืมน่ารักอ่ะเออฉันรักเขา ดีหมดค่ะอะไรที่เป็นไปไปโอดิโอ ก็ไปอยู่กับสาวๆก็เป็นแบบ feel แบบสาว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 เนาะน่ารักดี
ไปส่องนะ
อ่า
เราเก็บเสื้อ
นั่งด้วยนั่งด้วย
อุ้ยเสื้อข้างหลัง
นั่งด้วยนั่งด้วย
ดีครับ
มามา
พี่มาลี go sit here
มา มะลินั่งข้างบนกับปายกัน
มา
เราขายเราขาย
โอเค
เฮ้ย
เสื้อผ้าอยู่
นั่นน่ะ
เดี๋ยวว่าใครคะ
นั่นน่ะนั่ง
อ๋อดาหวันนั่งอ่ะ
พี่มาลี
ดาหวันแมวเจ้าของแมวนั่ง
ไป
แมว
งั้นหนู
อ่ะอยู่นะเออ
หนูอยู่ข้างล่างนี่
อย่า
ระวังโดนก้าน <laughs> โอ้ย
อุ้ย
มากัน
อ่ะเรียบร้อย
พี่ปายตื่นยังคะเขาบอกว่าเพลงเพราะมากเลยค่ะเมื่อกี้เราร้องไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เขาบอกว่าเป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคน
เกตครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ไป
มาลีคนจังหวัดอะไร
มาลีเหรอมาลีเป็นคนจังหวัดทุกจังหวัดเลย
โอเคแล้วค่ะ
อ๋อย
ค่ะ
ไม่น่าแล้วไม่เหมือนคนเลย
เริ่มแล้วอันนี้คือ
คนจังหวัดไหนก็น่ารัก
อันนี้คือศึกแรก
อ่ายกที่หนึ่ง
ของไลฟ์นี้
วันนี้เขาตีกันทั้งวันเลยนะคะพี่ปายกับน้องมะลิเนี่ย
มาแล้ว รักกันค่ะใช่ไหม
รักกันทุกวันครับ
รักกันทุกวัน
ใช่ค่ะ
รักกันมาก เฮ้อเฮ้อเออเออ เพลง
ทำไมเราเราโยกเราโยกไม่ตรงจังหวะเขาเลย
เพลงอะไรอ่ะ
เรากำลังรอฟังอยู่เขาเรียกว่าการเรียนรู้
ไม่เอางี้งั้นเราโยกเราให้เขาเล่นตามจังหวะเราโยก อาจจะยาก
พี่ปายชัดฟิลอีกแล้วใช่ค่ะทุกคน save มารีให้ด้วยค่ะ
เซฟ
ป๊อปปี้สวัสดีครับ
save หนูให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคนดูตอนนี้เก้าร้อยหกสิบขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ว้าว ขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่ามารีจะยอมให้ให้พี่ปายไปส่งอีกไหม
อ่า
มารีขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่า
ได้ยิน
ไม่ เดี๋ยวหนูไปส่งพี่ปายแทนค่ะไม่ให้พี่ปายมาส่งแต่เดี๋ยวหนูไปส่งแทน
ส่งเราด้วยดิ
บรรยากาศดีมาก
อุ้ย ยินดีเลยค่ะพี่ละลิน
ถูกต้องครับ
ยินดีเลยค่ะ
ก็ไม่
เจอกันยี่สิบแปดนะคะคนเก่ง ไปค่ะว่าเนาะ อยากฟังเพลงครับปายจะเป็นหวัดไหมครับ
เฟย์ขยับเข้าไปนิดนึงครับ
โอเคครับ
เราเราจะฟาด
มามานั่งนี้เปล่า อุ้ยโทษ
อุ้ย
เจ็บไหมเจ็บไหมครับ
สมหนัก
โอเคค่ะทุกคน
แรงมาก
เสียงขึ้นจมูกเขาบอกว่าเป็นห่วงพี่ปายกลัวไม่สบายเสียงดูขึ้นจมูก
อ่า
เสียงผมขึ้นจมูกตั้งแต่เช้าแล้ว
เลยค่ะ
อืม
เพราะว่าอากาศหนาวใช่ไหมคะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับทุกคนไปไหนมาไหนก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
คุณละลินน่ารัก โอ้โหปาปีน่ารักสุดๆขอบคุณครับ
ใช
พี่เวตี้มานั่งดูไลฟ์ยกทีมเลยค่ะอู
่ อู้้จริงเหรอ
คิดถึงมากเลยค่ะคิดถึงมากเลยค่ะ
เออลันดีดให้หนึ่งบทเพลง
เอาเพลงอะไรได้
เพลงเพลง
ตาที่ยังคงบอดทุกคำว่ารัก
กำลังจะส่งว่าเพลงพี่ปายไหมคะ
อ่า
เอ้ยมา
ได้เลย
เพลงพี่ปายไหมคะหนูหนูไม่เคยร้องเพลงนี้
ได้เลยมา
แต่หนูอยากร้องมาก
Farewell Farewell มา
วิวมา
เลยค่ะ
Farewell ครับ
นี่
เอ้ยใครได้ไปแฟนมีต้องได้ฟังเพลงนี้นะ
Um, yes, it's music time ยาวๆฮาชินชิน hi
เราจะมาร้องเพลงพี่
เฟยเฟย I love love you too I mean นะฮิโรกิ
ปายกัน
Ready ครับ
มองเห็นภาพเธอลางๆเหมือนมีเส้นบางๆกันตรงกลางเอาไว้ให้เป็นแค่เพียง เรา ที่ไกลกันแค่นี้แต่ยิ่งดูไกลทุกที เป็นคนเดิมคนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วจะพูดออกไปจะเสียเธอไปหรือเปล่า ภาวนากับดวงดาวให้เรื่องเราเป็นเรื่องจริงได้ไหม เพราะในวันนี้ทั้งใจ คงเป็นเพื่อนเธอไม่ไหว ก็ในใจมันคิดไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงแต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไงจะได้รู้ความในใจเธอจะรับได้หรือเปล่า
ผลงานเพลงจากค่ายปายออดิโอครับ
ว้า
ฝาก
ต่อไปอยู่ลองนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
จะบอกว่า
กดติดตามในช่องทาง
ครั้งแรกที่หนูร้องเหมือนกัน
พอมาก
มองทุกเรื่องราวที่สองเราได้ผ่านในทุกสายตาที่มีเธอมองมาใจมันแอบไปคิดผิดรู้ดีว่าไม่มีสิทธิ์มีบ้างไหมสิ่งนี้ที่เธอจะคิดเหมือนฉันดวงอาทิตย์ไม่เคยได้ชิดเคียงดวงจันทร์พอมีทางบ้างไหมให้เราพบกันในสักวันไม่อยากเป็นแค่เพื่อนกัน I wanna be someone ขอที่ได้ไหมเราเป็นมากกว่านั้น จะพูดออกไปจะเสียเธอไปหรือเปล่า ภาวนากับดวงดาวให้เรื่องเราเป็นเรื่องจริงได้ไหม เพราะในวันนี้ทั้งใจ คง เพื่อเธอไม่ไหว ก็ในใจมันคิดไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงแต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไงจะไม่รู้ความในใจเธอจะรับได้หรือเปล่า วันนี้ทั้งใจ เพื่อเธอไม่ไหว ก็ในใจมันคิดไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงแต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้ กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไงจะได้รู้ความในใจเธอจะรับได้หรือเปล่า โอ้โยโยโยเออเออ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮลเฮลโยโย
พอแล้วรีมิก